สวัสดีค่ะ ทุกทุกท่านมาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะ กับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทางซีมี ดอท มี ค่ะ วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับสีมงคลวันนี้นะ จะเป็นสีเขียวสีเหลืองแล้วก็สีน้ำตาลค่ะ ที่จะเสริมในเรื่องของหน้าที่การงานให้มีความรุ่งเรืองนะคะ รวมถึงยังทำให้การเงินเราเนี่ยสะพัดคล่องมือด้วย ส่วนสีแดงสีชมพูสีฟ้าค่ะ จะเน้นในเรื่องของโชคลาภนะคะ แล้วเครื่องประดับนำโชควันนี้จะเป็นพลอยสีแดงเป็นทองคำนะคะ หรือเราอาจจะใช้เครื่องประดับที่เป็นสีทองก็ได้ แล้วก็หยกค่ะ อันนี้จะเป็นเครื่องประดับนำโชคให้กับทุกๆท่านเลยทีเดียว สำหรับใครก็แล้วแต่ค่ะ ที่ตอนนี้ต้องการเสริมดวงหน้าที่การงานนะคะ หรือเสริมดวงในเรื่องของความรักในครอบครัว ให้สักการะบูชาพระศิวลีค่ะ แล้วใครก็แล้วแต่ที่ต้องการที่จะขอโชคลาภนะคะ ขอให้ไปสักการะบูชาปู่ฤาษี เพราะว่าท่านน่ะนะคะ จะเน้นในเรื่องของโชคลาภให้กับทุกๆคนเลย สำหรับท่านที่เกิดในเดือนตุลาคมนี้ค่ะ หรือเกิดในวันนี้นะ ต้องการทำบุญค่ะ เน้นไปเลยค่ะ ว่าให้ทำบุญกับคนพิการนะคะ หรือจะสมทบทุนในมูลนิธิคนพิการก็ได้นะคะ อันนี้จะเสริมดวงให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็มีโอกาสทองเข้ามาในชีวิต ส่วนในเรื่องของอาหารนะคะ ที่เราจะใส่บาตรก็ดี ถวายสังฆทาน หรือจะทำบุญก็ดีนะคะ ให้เป็นของที่มีรสชาติจัดนะคะ เช่นยำต่างๆ ต้มยำผัดเผ็ด อันนี้จะเป็นเคล็ดนะคะ ให้ชีวิตเรามีทิศทางเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีกว่าเก่า แล้วก็มีความกระตือรือร้นนะคะ จะประสบความสำเร็จในชีวิต เมื่อวานนี้นะคะ ตัวเลขที่วางไว้อะค่ะ ไม่เป็นไปอย่างที่คาดคิดไว้นะคะ ก็มีหลุดอยู่หลายตัวนะคะ เข้าเฉพาะในรอบ สิบเก้าจุดสามศูนย์ น ที่ตัวเดียวเลขเจ็ดเข้ามาในหลักร้อยเท่านั้นเองนะคะ เอาละค่ะ เราจะมาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด็ดประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กัน ในช่วงเวลา สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น ชุดวินเลขที่วางไว้ให้คือเลขสี่ เลขเก้า เลขสอง เลขหนึ่ง เลขหก แล้วก็เลขเจ็ด เน้นไว้ที่เลขสี่กับเลขเก้าค่ะ สำหรับชุดจับคู่นะ สี่ศูนย์ สี่สาม สี่ห้า สี่แปด ศูนย์เก้า สามเก้า ห้าเก้า แล้วก็แปดเก้า มาถึงช่วงเวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ น ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขสาม เลขหนึ่ง เลขสอง เลขหก เลขแปด แล้วก็เลขเก้า เน้นไปที่เลขสามกับเลขหนึ่ง สำหรับชุดจับคู่ สามศูนย์ สามสี่ สามห้า สามเจ็ด ศูนย์หนึ่ง สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง แล้วก็เจ็ดหนึ่ง ส่วนในช่วงเวลา สิบเก้าจุดสามศูนย์ น นะคะ ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขหก เลขหนึ่ง เลขสี่ เลขเจ็ด เลขแปด แล้วก็เลขสาม เน้นไปที่เลขหกกับเลขหนึ่งค่ะ สำหรับชุดจับคู่ หกศูนย์ หกห้า หกสอง หกเก้า ศูนย์หนึ่ง ห้าหนึ่ง สองหนึ่ง แล้วก็เก้าหนึ่ง อันนี้เป็นทั้งสามช่วงเวลาเลยนะคะ ของวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ ตุลาคม อย่าลืมนะคะใครก็แล้วแต่ที่ช่วงนี้ไม่ได้ทำบุญนะคะไม่ได้ให้ทานนะคะช่วงนี้นะถ้าเกิดใครมีโอกาสนะคะอาจารย์รักแนะนำเลยค่ะว่าให้ทำบุญกับผู้ประสบภัยธรรมชาติโดยเฉพาะในเรื่องของน้ำท่วมนะคะอันนี้ก็จะได้อานิสงส์อย่างดีเลยทีเดียวจะทำให้เราแคล้วคลาดปลอดภัยจากสิ่งต่างๆข้อสำคัญนะคะจะนำในเรื่องของโชคลาภให้กับทุกๆท่านด้วยเช่นกัน พรุ่งนี้ค่ะเราจะมาพบกันใหม่กับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักทางช่องทางซีมี ดอท มีนะคะวันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนขอให้ทุกคนโชคดีรับทรัพย์รับโชคกันทั่วหน้าสวัสดีค่ะ